วันนี้วันหนึ่งนางไม่มาเลยค่ะ ฝนตกไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน สงสัยทนคิดถึงไม่ไหวผ่าฝนมาเลย ฮะสีนวล อยู่บ้านมาเหรอ ไม่เห็นเลยวันหนึ่งวันนี้ หืม คิดถึงเหรอ อุตส่าห์ผ่าฝนมาเลย ทนไม่ไหวใช่ไหมเนี่ย ทนคิดถึงแม่เอ็มไม่ไหวใช่ไหมผ่าฝนมาเลยใช่ไหมยังไงก็ไม่แรงใช่ไหมสีนวล หืม ไม่ไหวแล้วใช่ไหมนึกว่าไปแอบคลอดที่ไหนซะแล้วไม่เจอเลยวันนี้วันหนึ่ง อืม มาเปียกซอกแซกมาเลยทนไม่ไหวแล้วต้องมาหาแม่เอ็มแล้ว ใช่ไหมลูก อืมคืนนี้นอนนี่แหละเปียกไม่ต้องไปแล้วฝนตก เดี๋ยวไม่สบายเนอะ เข้าใจปะ อืมอร่อยอร่อย คิดถึงแม่เอ็มแล้วคิดถึงอาหารเนี่ยฮะ สีนวล อืมไม่สบายนะเที่ยวตากฝนไปตะ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ววันนี้เห็นฝนมันตกหนักทั้งวัน อืม โอ้ยคิดถึงมาแล้วคิดถึง อ้อนอ้อนอ้อน คอเคลียร์ เปียกเปียกไม่ต้องมาเช็ดเขาเลย อ้อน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  ไม่ต้องไปแล้วนะวันนี้ฝนตกอยู่นี่แหละ สีสี อืมคิดถึง